สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตพายุโคนีค่ะ และเรดาร์ตรวจพบเจอกลุ่มเมฆฝนค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดนะคะ พบว่าพายุโคนีนะคะ ได้สิ้นฤทธิ์สิ้นสภาพหมดโอกาสมาเยือนบ้านเราแล้วค่ะ เพราะว่าโครงสร้างของพายุเนี่ยนะคะ ถูกทำลายไปมากค่ะ เมื่อได้พบเจอกับอิทธิพลจากความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นค่ะ ที่ลงมาดักซุ่มรออยู่นะคะ แต่บ้านเราก็ยังมีฝนตกได้นะคะ ในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ เป็นฝนเล็กน้อยเบาๆค่ะ ที่เกิดจากเมฆฝนที่สลายตัวของพายุโคนีนะคะ เมื่อขึ้นฝั่งแล้วค่ะ และเมื่อเวลา สิบสอง นาฬิกานะคะ เรดาร์ตรวจพบเจอกลุ่มเมฆฝน บริเวณประเทศไทยค่ะ ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา ปัตตานีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาดูกันว่ามีอำเภอใดบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เพื่อนคนไหนยังไม่ได้กดติดตามกด กระดิ่งนะคะ กดได้ตามนี้ค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์จากสถานีตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะ ปกคลุมบริเวณ อำเภอเมืองสุราษฎร์ อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอละงู จังหวัดสตูล อำเภอเมืองสงขลา อำเภอนาหม่อม อำเภอจะนะ อำเภอสะเดา อำเภอนาทวี อำเภอเทพา อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลาค่ะ อำเภอเมืองปัตตานี อำเภอหนองจิก อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีค่ะ อำเภอยะหา อำเภอเมืองยะลา อำเภอกรงปินัง อำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ อำเภอยี่งอ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาสค่ะ รวมถึงในทะเลอ่าวไทย และในทะเลอันดามันด้วยนะคะ และบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซียค่ะ ก็มีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้น และพื้นที่เพิ่มขึ้นค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะ ปกคลุมบริเวณ อำเภอดอนสัก อำเภอกาญจนดิษฐ์ อำเภอเกาะสมุย อำเภอบ้านนาสาร อำเภอนาเดิม อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อำเภอสีชน อำเภอถ้ำพนรา อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งสง อำเภอลานสกา อำเภอร่อนพิบูล อำเภอพระพรหม อำเภอจุฬาภรณ์ อำเภอชะอวด อำเภอเชียรใหญ่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอห้วยยอด อำเภอวังวิเศษ อำเภอสิเกา อำเภอเมืองตรัง อำเภอนายง อำเภอย่านตาขาว อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังค่ะ อำเภอศรีนครินทร์ อำเภอกงหรา อำเภอเขาชัยสน อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุงค่ะ อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล อำเภอกระแสสิน อำเภอสทิงพระ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลาค่ะ รวมถึงในทะเลอ่าวไทย ในทะเลอันดามัน และบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซียด้วยนะคะ มีแนวโน้มความรุนแรงลดลง และพื้นที่ลดลงค่ะ ตอนนี้นะคะก็จบข่าวนะคะ นุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย